สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาปลูกกระเจียว สายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะคะ ก็เอามาจากบ้านของท่านดอกเตอร์สาครมหาหิงเหมือนกันนะคะ อ่าเรามาชมเลยว่าเง่าของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็ คล้ายๆกันกับกระชายนะ หรือว่าขิงนะ ก็จะมีรากนะคะเนี่ยตัวนี้รากสะสมอาหารของเขานะเนี่ยถ้าเป็นกระชายเราก็จะเอารากส่วนนี้แหละเอาไปกิน นะเง่าของเขาก็จะเหลืออยู่เหมือนเดิม อาหารจะสะสมอยู่ที่เง่านะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกนะคะ เราจะต้องเอารากของเขานี่ออกก่อนนะคะเนี่ยอย่างตัวนี้ ขุดขึ้นมาไว้นะคะ พอถึงฤดูเขาก็เริ่มที่จะแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยหลายๆเง่าก็จะมีหน่อขึ้นมา เราก็จะ เอารากของเขาออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปปลูกเดี๋ยวมันก็เน่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอาหารเขาจะสะสมอยู่ที่เง่าไม่ได้อยู่ที่รากนะ รากนี้ก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวไปนะคะเนี่ย ฉะนั้นเราเอาออกดีที่สุดคล้ายๆกับข่านะคะ ก็คือเราเอารากเก่าออก ให้เขางอกรากใหม่ขึ้นมานี่จะเจริญเติบโตดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยย่าจะไปปลูกใส่ยางรถยนต์นะคะ เอาไว้ยางรถยนต์ เอาไว้ที่มีอาณาเขตหน่อยนะคะ อย่างเง่านี้นี่นะคะนี่ก็มีอยู่หลายเง่าที่จะแตกออกมาเป็นต้นเนี่ยบางหัวเห็นไหมคะนี่บางหัวก็แตกออกมาแล้ว อันนี้เราตัดรากของเขาออกหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไปปลูกนะอันนี้ ย่าจะปลูกใส่วงล้อรถยนต์นะถ้าเง่าไหนมันมีหลายแง่งเราก็หักออกนะคะ บีออกจะได้หลายๆเง่านะ ก็เป็นการประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยย่าจะขุดดินนะคะ ทุบๆแล้วก็ปลูกลงไปเลย ยังไม่รดน้ำนะคะ ตามความคิดย่าจะรดก่อนหรือรดหลังมันก็มีค่าเหมือนเดิม ฉะนั้นรดหลังเลยจะได้ไม่เปื้อนมือนะคะ ปลูกง่ายๆสไตล์ย่าเลยนะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะนี่ย่าก็จะเอาน้ำมาเทใส่รดให้ชุ่มจนนองเลยนะคะเนี่ย จากนั้นก็ไม่ได้รดอีกแล้วนะคะเนี่ยก็รอเอาไว้ให้เขาขึ้นตามฤดูกาลของเขาเองเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารด เพราะว่าย่าเองก็จะปลูกแบบอิงธรรมชาตินะคะ อันนี้อยากให้ขึ้นจุดไหนย่าก็จะไปขุดเป็นหลุมแล้วก็ฝังปลูกจุดนั้นเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานป่านะคะ ตอนบนเนี่ยก็จะเป็นต้นผักหวานป่าซะส่วนมาก ย่าก็จะเอามาปลูกไว้ใต้ร่มนะเนี่ยให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ วันนี้ก็พามาปลูกดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ